ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
กูยังไม่ทันได้ร้องเลย ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากขี่รถพอละจบเลยน้องสี
ฉันน่ะสิ พี่กิตมีเด็กคนนึงเขาเอาแก้วมังกรมาให้สีด้วยอ่ะ
เออดีเลยดีเลยเลยเก็บไว้กินนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าตอนนี้เราอยู่กันใน map Grow a Garden นะครับหรือ map ปลูกสวนนั่นแหละปลูกผักปลูกสวนอะไรก็อะไรก็แล้วแต่ตอนนี้กำลังฮิตกันมากเพราะว่าคนเล่นเป็นแสนเลยนะแบบเนี้ย
โอ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
้
เบื้องต้นน่าจะนี่เราก็จะมีฟาร์มของเราเองสองอัน ดูแล้วมันจะเหมือนเหมือนฟิตนะปะ
เราถอยมาเราฟาร์มเราใกล้กันเลย
ใช่ต่างคนต่างแยกย้ายกันทำฟาร์มเราต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์ก่อนเธอกดที่ซีด
ไปซื้อก่อนใช่ไหมโอเค
ใช่ซึ่งเราจะมีตังค์อยู่หกสิบแล้ว
พี่กิตซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อสตรอเบอรี่เลยแล้วกันเพราะมีอยู่หกสิบ
ฮะ
มีอยู่หกสิบบาท
สีมีแค่ยี่สิบ
อ้าวทำไมมันมีน้อยจังอ่ะ
อ้าวพี่กิต ทำไมพี่กิตมีมากกว่าสีอ่ะ
อ้าวสงสัยได้โบนัส friend boost
โอ้โหพี่กิตขี้โกงว่ะสีซื้อได้แค่แครอทสองอัน
อ่ะ งั้นเราก็เอาแก้วมังกรที่ได้มาไปขายซะปะ นี่ขายก็อยู่ฝั่งนี้แก้วมังกรขายสิ
แก้วมังกรได้เท่าไหร่นะ
อ่า
สี่พันเจ็ดร้อย
อะ
ไป สีรวยแล้วพี่กิตไอ้
แม่งเอ้ยกู
ไอ้
มีหกสิบบาท ตายแล้วสี่พันเจ็ดได้เหรอ
ใช่สีรวยแล้ว
เออ เมื่อกี้นี่มีใครมีมีใครจะให้อะไรอะไรผมอีกไหมครับเนี่ย เราไปปลูกกันดีกว่าเริ่มแรกแล้วก็เอาสตรอเบอรี่ก่อนเลย ปลูกปลูกไงก็คือคลิกเข้าไปอ่านี่ไงอ้าว ผลเดียวเลยเหรอ
โอ้
อ้าว
นี่ไงน้องคนนี้พี่กิตน้องคนนี้เขาใจดี
อ้าว เออ พี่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  พี่ไปซื้อสตรอเบอรี่มาแล้วพี่ก็เอาอันเนี้ยทุบสตรอเบอรี่อ่าหายเลย
อ่ะ อ้าวพี่กิต
ไอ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 จอบนี่มันคือเอาไว้
เอาไว้ขูดนี่ไงคะรีมูฟ
โอ้ย
แล้วสตรอเบอรี่พี่กิตหายไปไหน
ก็หายไปเลยไงพี่ขุดทิ้งไปละ
เอ๊ะเราจะมีคนขโมยเราไหมนะ
ก้อนมาน่ะ
นั่นไงน้องที่น้องที่ให้แก้วมังกรคือคนนี้พี่กิต
ไหนมันขโมยได้ด้วยเหรอ
เรามาดูสวนเขากันไหม
ไหน อุ้ย ขโมยได้ขโมยได้ด้วยเหรอ
ขโมยได้
อุ้ย
พี่กิต
อืม เออ
พี่กิตเราสามารถดูได้ด้วยนะว่าพืชผักของเราอ่ะกิโลกรัมมันต่างกัน
อะไรจ๊ะ อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะพี่กิตไปเก็บแครอทแล้วพี่กิตจะได้รู้อ่ะพี่กิต
ยังไม่ขึ้นเลย
นี่ไงนี่ไงขึ้นแล้ว
มันยังขึ้นเป็นหน่ออยู่เลยน้องสี
อันเสร็จแล้วค่ะ
อ้าวเหรอ
เป็นของพี่กิตกี่กิโลกรัม
นี่ โอ้โหสามจุดสี่กิโล
อู้
วายของพี่
ใหญ่กว่าของสีอีกสีสามสิบสามไปขายไปขาย
นิดนึงนิดนึง เอาไปขายไปขายไปขาย
เนาะโอเค
นี่ ขายได้เท่าไหร่ครับ อ้าว ยี่สิบเองเหรอ
เราต้องต่อคิวกันก่อน
ขายเลยขายเลย พี่กลับไปที่สวนก่อนกดที่การ์เด้นนี่
อ๋อ มันอันละยี่สิบ
อ้าวเฮ้ยลืมลืมไปซื้อเมล็ดก่อน
บาท
พี่มียี่สิบกว่าบาทโหน่าเศร้าจังเลยพี่พลาดไปแล้วพี่ก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดนี่พี่ซื้อไปแล้วสองอย่างเรียบร้อยจบ
พี่กิตสีจะลองปลูกมะเขือเทศ
เอาดิพี่ก็อยากเห็นเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง นี่ปลูกแครอทนี่ปลูกเข้าไปไหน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 ้
มาแล ว เขามาปลูกอะไรอ่ะ เขามาขโมยสตรอเบอรี่สีเหรอ
เหรอ
ไม่รู้
แหมพี่ยังไม่อยากขโมยเพราะว่าอืม อืม
พี่กิตเป็นคนดีหรือว่าพี่กิตเห็นว่าสีอยู่นี่
อ่า
เอ๊ะพี่กิตมันมีพิรุธนะเนี่ย
ผลไม้มันยังต้นไม่ใหญ่มาก
<laughs> นี่สีจะปลูกของที่แพงที่สุด
อ่า โอ้โห
พี่กิตถ้าสมมุติว่าสีเดินไปหาพี่กิตอ่ะ อ้าวพี่กิตมึงไปไหนเนี่ย
อ่า ไปขายไปขายรีบตั้งตัวรีบตั้งตัวมีทางที่ ที่มันจะ
ไม่มีบุญนะดิ
อะไรโอ้โหโอ้โห
อะไรอ่ะ
เขาเอามาโชว์ว่ะเฮ้ยเขาให้พี่ว่ะ
เขาให้พี่กิตเฮ้ย พี่กิตเท่าไหร่อ่ะ
เอาเอาว่ะ ไม่รู้แครอททองคำว่ะ
เฮ้ยพี่กิตวับวับวับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ ยดูก่อนดูก่อน
เดี๋ยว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 ดูซิ
โชว์กล้องก่อนไหม
สี่ร้อยว่ะโอ้โหไม่เท่ารูปไม่ไม่เท่าแก้วมังกรน้องสีเลย <laughs> สี่ร้อยก็ยังดีขอบคุณครับขายเลย เอาบลูเบอร์รี่ไปก่อนแล้วกันสี่ร้อยอ่ะเอาไปก่อน
ไปละ
อ่ะเอาไปก่อนปลูกเข้าไปบลูเบอร์รี่เรียบ
เธอ เธอมาแอบเก็บมะเขือเทศเราอะพี่กิตอุ้ยน้อง
<laughs> รอนานเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะโตเนี่ย
น้องเข้ามากระโดดดึงๆให้สีด้วยอ่ะ ดีแปดร้อยของสีอ่ะ ดูดิ มันไม่โตเลย
เออ อ้าวโตยากไงของแพงก็ต้องรอก็ต้องรอนานหน่อยนี่อุ้ยลูกอุ้ยโอ
อุ้
้
ย
โอ้ยโอ้ยเป็นไงล่ะ
อะไรอ่ะ มันคือ มันคืออะไร
สตรอเบอรี่
โอ้ยทำไมมันใหญ่อย่างนี้
นี่
กี่กี่กิโลกรัม
หนึ่งจุดหกหก
โอ้ยพี่กิตแครอทเดินมาแล้วนู่นน่ะพ่อมาอวด
เฮ้ยน้องสีนี่สีทองเหรออุ้ยเขาน้องสีเป็นสีลุงอ่ะ
พี่กิต จริงเหรอเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหกดเลยขโมยเลยขโมย
เฮ้ย อ้าวพี่กิตสีมาแล้วเอออยู่ไหนอะพี่กิต
อุ้ย ใครอ่ะอย่าบอกนะจะให้พี่อ่ะน้อง
พี่กิตมันไม่เห็นเอ้า
อับ เอาพี่รับไปอ้าว
อ้าว โอ้ my god
โอ้โห ขอบคุณหลายๆ
เอ้าน้องเขากลับ
เริ่มแรกก่อนเลยแครอทแครอทอันนี้ได้ได้เท่าไหร่วะแป๊บนึง
โอ้ โอ้ใหญ่มาก
เออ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 ได้เท่าไหร่ครับ ห้าร้อย
โอ้
อันตั้งบัลเริ่มได้ห้าร้อย เอองั้นขายเลยแล้วแล้ว
มันใหญ่อย่างเดียวเลยเหรอ
แล้วถ้าอย่าง
อ๋อ
อันนี้สตรอเบอรี่ได้ตั้งห้าร้อยสี่สิบเนี่ยขายหมดตัวเลย หมดแล้วครับขายหมดเลยครับไม่เอาแล้วครับ ไป
เขาบอกว่าอีกห้านาทีเขาจะเติมของให้เราพี่กิตของแรอ่ะ
อ๋อพวกเมล็ดแร่ๆเหรอ
ใช่ค่ะบลูเบอรี่
มันคือต้นบลูเบอร์รี่จ้ะ
อ๋อทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะพี่ปลูกเยอะ
พี่พี่ลองเก็บดูสิสีอยากเห็นว่ามันใหญ่ไหม
มันก็ไม่ใหญ่นะบลูเบอร์รี่เนี่ยมันก็ลูกเท่านี้
เอ้า
เอ้ยแล้ว gear shop นี่คืออะไรตรงเนี้ย
ไปด้วยไปด้วย
ไหนดูซิ โอ้โหที่รดน้ำ
เหรอ
ใช่ห้าหมื่นมี
โอ้โห
basic sprinkle มี advanced sprinkle โอ้โหอ๋อเป็นแบบเหมือนที่ฉีดน้ำต่าง
โอ้ยังถูกสุดแค่ต้องสองหมื่น
ๆอันนี้ quest ด้วยเธอเออ
อะไรอ่ะ
น้องสีมันมี quest ด้วยมันมี quest รายวันนี่ไง เราก็มาทำเอาทุกๆวันเราก็จะได้
แล้วก็ปลูก
ของรางวัล
ปลูกเมลอนด้วย
เมลอนพี่เมลอนเมลอนเลย
เมลอนเมลอนเลย
เออ เมลอน ไหน เออถ้าไม่เอาผมเอานะครับ ถ้าไม่เอาผมเอานะครับอ้าว เออ เออน้องเขาเอามาให้ด้วยได้โอ้ยขอบคุณขอบคุณเอาละเห็นไหมรับบริจาคจริงๆเราไม่ต้องปลูกผักอะไรน้องสีเราเดินเรี่ยอะไรก็ได้ เก็บรัวๆครับเก็บรัวๆครับ โอ้ย ต้นมะเขือเทศพี่เมื่อไหร่มันจะขึ้นมาวะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้ยนานเหลือเกิน ร่ำรวยจังวะร่ำซ้ำกันจังเลย
พี่กิต
อะไร
พี่กิตคะ
นี่โอ้โห โอ้โห
โอ้ ยเข้าใจดีจุงเลยโอ้
พี่ครับพี่ครับพี่ครับพี่มีเหลือไหมครับพี่มีเหลือไหมครับเอาอันนี้เหรอเออทำไมน้องปลูกแล้วให้พี่อย่างเดียวเลยเนี่ย
โอ้ยน้องน่ารัก
อ่ะพี่ขอบคุณเลยนะครับ
<laughs>
ว่ายใส่กล้องแล้ว ก็มีแต่คนให้ดูสิ
นี่ไง สตรอเบอรี่แล้วก็อันนี้พี่กิตพี่กิตดูก่อน นี่
แครอทสีรุ้ง เอ้ย rainbow นี่ว่าดูดิมันเปลี่ยนสีได้ด้วยอ่ะ
แครอท ใช่ใช่สีไปขาย
โคตรเจ๋งอ่ะ
สีพี่กิตถืออ่ะ
น้องสีมีตังค์เท่าไหร่อะน้องสีอ่ะอะไร
ห้าห้าเอ็ม
ห้าล้านเลยเหรอ
หยอก <laughs> อะไรคะ
โอ้โห
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหม
ไอฮิฮ
เสียงเล็กเสียงน้อยเสียงเล็กเสียงน้อย
ิ ฮิ
อะไรนี่นี่ไงพี่ซื้อแบมบูแล้ว
พี่กิต
สี่พันอยากรู้ต้นอะไรเดี๋ยวไปดูกัน
ก็สีบอกเลยว่าต้นไม้ ทำไมพี่กิตไม่เชื่อน้องเลย
อ่า อ่าแบบ
อันนี้หรือเปล่าแบมบูอะ
ไม้ไผ่เหรอ
ไม้ไผ่เหรอ มันคือไม้ไผ
เออ สงสัย่จะใช่ให้พี่เหรอเออพี่ไม่ใช่วัดเส้าหลินนะแต่พี่รับไว้ก็ได้
<laughs> อ๋อ มันคือไม้ไผ
อ่ะ นี่เออไม้ไผ่ว่ะโอ้พวกอันนี้น้องที่เขาติดตามเราอยู่นี่นาอ่ะ
่ อ้า พี่ อ้าวเหรอ
พี่ พี่ให้เลยสตรอเบอรี่อ่ะพี่ให้เลยอ่ะพี่ให้
ภารกิจสีมันโหดร้ายมาก มันต้องให้สีเก็บบลูเบอรี่หนึ่งร้อยลูก
<laughs> อ้าวนี่ไงพี่ก็ปลูกเต็มเลยโถเสียดายพี่น่าจะให้มาเก็บของพี่ได้
เอาถ้าสีไปเก็บของพี่กิตอะสีจะเสียกี่ Robux อะมันไม่ทั้งหมดหรอก
เก็บแค่อย่างเดียวมันสามสิบกว่า Robux มั้งถ้าพี่ไม่จำ
โอ้ยไม่คุ้มหรอก ขายได้ยี่สิบบาทน่ะ
ต่อให้คุ้มไม่คุ้มมันก็ไม่น่าภูมิใจเพราะเราเก็บของคนอื่นนี่เป็นไง
อุ้ย
เราต้องเก็บของตนเองแหมพูดซะดิบดีเลยกูกูก็ได้จากคนอื่นเข้ามาเหมือนกัน อะไรวะเนี่ยชุ่มน้ำมาเชียว โอ้ยมีแต่คนให้เรานี่น้องๆตามมาใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยเขาบอกว่าผมก็ เอฟ ซี
อ้าว สรุปในห้องนี้เรามีแต่ เอฟ ซี ใช่ไหม ไป
ช่วงเวลาพบปะมิตรรักแฟนเพลงนะคะ
ใช่ และมิตรรักแฟนเพลงก็ซื้อแต่ปลูกของดีๆมาให้พี่โอ้ยพี่ไม่ต้องเล่นแล้วพี่รออย่างเดียวแล้วพี่เก็บต้นของพี่ด้วยตนเองแล้วว่ะต้นในนั้นน่ะ
เลย เหรอ
ต้นอ่าแบมบูโอ้โห เป็นไงยาวโดเลยพี่ เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว
แต่สตรอเบอรี่ที่เป็นโกไม่โผล่มาแล้วนะ
น้องรักน้องรักไปไม่ไปปลูกหรอครับน้องรักแหม ของพี่เยอะจังใช่แล้วเพราะพี่จะอ่าเป็นเศรษฐีพี่อยากเป็นเศรษฐี
พี่กิตจะเป็นเศรษฐีดูดูอะไร
สวยด้วยโอ้ยได้เลยแล้วน้องน้องไม่ไปปวดล่ะเอ้ยไม่ไม่ไปปลูกล่ะโอ้ยมะเขือเทศคุณสุกงอมแล้วนี่
ใช่ค่ะ อะไรเหรอคะ
อ้าว อุ้ยไม่ทัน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  อุ้ยอุ้ยนิดเดียวอืม
อะไรเหรอ
จะกดอยู่แล้วเชียวป่าป่าไม่มีอะไรลูก
พี่สีสวนพี่สีสวยจังอ้ายมีคนมาชมสีฉันด้วย
โอ๊ยเมื่อกี้เมื่อกี้เขาก็ชมฉันแบบนี้แหละ
อ้าว
เออ
น้อง
แหม
น้องน้องชมพี่อ้าวน้องไม่อยู่ฟังพี่เหรอ <laughs> น้องไม่อยู่พิมพ์
พิมพ์ยาวไปหน่อย
<laughs> สีเอ้ยมันมีคนมาขโมยมะเขือเทศว่ะ
ระหว่างนี้เราก็ฟาร์ม
พี่กิต
ว่า
สีมีอะไรมาให้
ไหน โอ้โหเอาอะไรเอากล่องเอากล่องของขวัญมาไงน่ะ
โอ้ แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมเหลี่ยมจัดว่ะ นี่แตงโมจริงเหรอ
<laughs> ใช่
ไว้ อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
ผ่าสวนพี่เลยว่ะ
สรุปมันเป็นยังไงอะ
มันก็คือผ่าแต่มันก็ไม่เห็นมีอะไรนะ
อ๋อไม่พังใช่ไหม
อยากโดนฟ้าผ่าช่วยผ่าลงหน่อยเดี๋ยวอยากโดนอยากโดน
อยากโดนช้อนแกงอะ
เอออยากโดน
พี่สีจะไม่ขายพี่สีสัญญาว่าพี่สีจะเก็บน้องนี้ไว้จนกว่าพี่สีจะมีเงินเป็นล้านนะคะ
โกหกโกหกเดี๋ยวมึงก็ขายเชื่อกูสิ
ก็สีกดล็อกไว้แล้วพี่กิตมึงเนี่ยนะเฮ้ย
เฮ้ยแต่อันนี้สวย
พี่กิตมาดูฟักทองบ้านสีก่อน
ไหน เออฟักมันมันมันเป็นฟักทอง
แต่มันยังเก็บไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อมันเป็นแบบมันกำลังงอกงามอยู่วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนี่ก็คือเหล่า
เดี๋ยวนะ
เอฟ ซี ที่จอยเข้ามาเล่น ไม่ต้องทำอะไรวันๆไม่ต้องมัวแต่ปลูกเลยมีแต่คนให้ของ
แล้วดูพี่กิตดูที่มือสีสิ
นะครับ ทำไมอ่ะ
สีสัญญาว่าถ้าสีมีเงินหนึ่ง เอ็ม สีถึงจะขายสิ่งที่อยู่ในมือ
โอ้โห
เพราะน้องเขาอุตส่าห์ให้มานะ
โอเค ครับผมเดี๋ยวถ้ามีเงินมากกว่านี้จะมาอัดใหม่ดูซิว่าเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆจะเป็นยังไงบ้าง
พี่พี่สองคนขอไปเป็นเศรษฐีก่อนนะตอนนี้ไม่ใช่อะตอนนี้เหมือนมาปล้นน้องๆ
ใช่ ตอนนี้ต้องสร้างตัว
<laughs>
ก็ขอบคุณน้องๆทั้งหมดนี้เลยพี่ไม่รู้ชื่อเลยนะแต่เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าได้ดูคลิปนี้มาเม้นด้วยหน่อยนะว่าตัวละครนี้ชื่ออะไรอะไรชื่ออะไรพี่จะจำได้ครั้งหน้าจะได้เจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมบ๊ายบายครับ